พระคำExpress
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเนื้อหาจากคำเทศนาในซีรีส์ มาไฟต้องรู้นะครับ ตอนที่ 9 เรื่องอย่าไปเอบาลสอนโดยอาจารย์ดรคมเอกกวินอัครทิติจากคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่
สวัสดีค่ะ ก็คือเราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่า ประเด็นหลักๆ ที่อาจารย์ท่านสอนเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องสำคัญอย่างพระพรแล้วก็คำสาปแช่งค่ะ
ครับ ที่เชื่อมโยงกับภูเขาเอบาลภูเขาเกรซิมอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าอาจารย์ท่านต้องการสื่ออะไร
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย อาจารย์ท่านเปิดมาด้วยภาพภูเขาสองลูกเลย เอบาลกับเกริซิม ที่อยู่ใกล้กันมากๆในเมืองไชเคม
ใช่ค่ะ ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะคะ เหมือนซาลาเปาสองลูกติดกัน
ครับผม
แต่ตามพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติเนี่ย พระเจ้าสั่งให้อิสราเอลไปที่นั่น เพื่อประกาศคำอวยพรบนภูเขาเกริซิม แล้วก็ประกาศคำสาปแช่งบนภูเขาเอบาล
ครับ
แต่ที่มันน่าสนใจมากๆก็คือ สภาพภูเขาสองลูกนี้ค่ะ มันต่างกันแบบสุดขั้วเลย ทั้งที่อยู่ติดกันแท้ๆคือเกริซิมเนี่ยจะเขียวชอุ่ม
ต่างกันยังไงบ้างครับ
สวยงาม เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของพระพรเลยค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งอเรบาลกับแห้งแล้งมีแต่หิน เป็นภาพของคำสาปแช่งชัดๆเลย
อ๋อ จุดนี้เองที่อาจารย์เน้นมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้วพระพรหรือคำสาปแช่งเนี่ย มันอยู่ที่ตัวบุคคลไม่ใช่สถานที่
ใช่ค่ะ ท่านย้ำเลยว่าต่อให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน อย่างในโบสถ์เดียวกันเนี่ย บางคนอาจจะเต็มไปด้วยพระพร แต่บางคนอาจจะไม่ได้รับเลยก็ได้ มันขึ้นอยู่กับการเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้า หรือไม่เชื่อฟัง
เข้าใจเลยครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการย้ำเตือนพระบัญญัติด้วยใช่ไหมครับ หลังจากยุคโมเสสไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ พอมาถึงสมัยโยชูวาเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาคนไม่เชื่อฟัง อย่างเรื่องการเก็บของต้องห้ามที่เมืองเยริโคอะไรแบบนั้นนะคะ ก็เลยต้องมีการกล่าวย้ำพระบัญญัติในเฉลยธรรมบัญญัติกันอีกรอบ เพราะว่าคนรุ่นใหม่อาจจะลืมไปแล้ว หรืออาจจะไม่รู้เลย
ครับ แล้วก็มีคำสั่งให้สร้างศิลาจารึกใหญ่ ๆ โบกปูนเขียนธรรมบัญญัติไว้บนภูเขาเอบาลให้ชัดๆเลย เหมือนติดป้ายประกาศกฎหน้าโบสถ์อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ อาจารย์ท่านยังเสริมด้วยนะคะว่า มีการค้นพบทางโบราณคดีด้วยที่อาจจะเป็นแท่นบูชา หรือศิลาจารึกแบบนี้บนภูเขาเอบาลซึ่งก็น่าสนใจมากๆ
โอ้โห จริงด้วยครับ แล้วก็มีการแบ่งเผ่าต่างๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ แบ่ง 12 เผ่าเลย ให้ 6 เผ่าไปยืนบนเกริซิมเพื่อรับคำอวยพร แล้วก็อีก 6 เผ่าไปยืนบนเอบาลเพื่อรับคำสาปแช่ง โดยมีคนเลวีเป็นคนประกาศเสียงดัง ๆ ให้ทุกคนได้ยิน ได้จำกันชัดๆไปเลย
ชัดเจนมากครับ พอปูพื้นเรื่องนี้แล้วอาจารย์ก็ลงรายละเอียดถึงตัวอย่างการกระทำที่จะนำไปสู่คำสาปแช่ง มีอะไรบ้างครับที่ท่านยกมา
มีหลายอย่างเลยค่ะ ที่น่าสนใจคือมันยังสะท้อนมาถึงปัจจุบันได้ด้วย อย่างเช่นการโกงหรือยักย้ายเขตแดน
ครับ อันนี้หมายถึงที่ดินอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ อาจารย์ตีความกว้าง ไปถึงการโกงเวลาทำงาน การละเมิดลิขสิทธิ์อย่างดูหนังเถื่อนฟังเพลงเถื่อนอะไรพวกนี้
อ๋อ
หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างเราเก็บเงินทอนผิดมาแล้วไม่คืน หรือตั้งใจขายของโก่งราคาเกินจริง ท่านก็ยกตัวอย่างส่วนตัวเรื่องหยิบถุงเคอรี่มาเกินแล้วต้องเอาไปคืนด้วยนะคะ
เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก มีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกอันคือการทำให้คนตาบอดหลงทาง
อันนี้ตีความยังไงครับ
ไม่ใช่แค่คนตาบอดทางกายภาพนะคะ แต่หมายถึงการไปหลอกลวงคนที่เขาอ่อนแอ หรือคนที่รู้น้อยกว่าเรา อย่างเช่น หลอกให้ลงทุนอะไรที่มันไม่มีจริง หรือพวกคอร์สออนไลน์ปลอมๆที่ระบาดหนักๆตอนนี้
อืม
แล้วก็ยังรวมไปถึงการสอนพระคัมภีร์แบบผิดๆ บิดเบือนความจริง อันนี้ก็เหมือนทำให้คนหลงทางฝ่ายวิญญาณได้เหมือนกันค่ะ
โห ลึกซึ้งครับ
ยังมีอีกนะคะ อย่างการฆ่าเพื่อนบ้านอย่างลับๆ อันนี้ก็ตีความได้ถึงการนินทา การใส่ร้ายป้ายสี ทำลายชื่อเสียงคนอื่นลับหลัง ซึ่งก็น่าเสียใจนะคะ ที่เรื่องแบบนี้มันก็เกิดได้แม้แต่ในสังคมคริสเตียน
จริงครับ
แล้วก็เรื่องการรับสินบน หรือการตัดสินความแบบไม่ยุติธรรม เข้าข้างคนผิดเพราะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว พวกนี้ก็เข้าข่ายหมดเลยค่ะ
ครับผม เหมือนจะมีอีกประเด็นสำคัญจากพระธรรมเยเรมีด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือเรื่องการวางใจในมนุษย์ หรือการพึ่งพากำลังความสามารถสติปัญญาของตัวเอง แทนที่จะวางใจในพระเจ้า
ครับ
ซึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าการทำแบบนั้นน่ะคือการนำคำสาปแช่งมาสู่ชีวิต ทำให้ชีวิตเราเหมือนพุ่มไม้ในทะเลทราย
ทะเลทรายเป็นยังไงครับ
ก็คือต้องดิ้นรนต้องพยายามอย่างหนัก แต่กลับไม่ค่อยเห็นผล ไม่เกิดดอกออกผลอะไรเท่าไหร่ ตรงข้ามกันเลยกับการวางใจในพระเจ้า ซึ่งเปรียบเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมแม่น้ำที่จะได้รับน้ำตลอดเวลา แล้วก็จะเกิดผลตามฤดูกาลของมันเอง
อาจารย์ก็มีเล่าประสบการณ์ส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ท่านเล่าเปรียบเทียบตอนที่พยายามอย่างหนักเพื่อจะสอบเข้าเรียนด้วยกำลังตัวเอง กับตอนที่จัดค่ายเยาวชนที่ต้องพึ่งพาการช่วยเหลือจากพระเจ้าเต็มที่ ซึ่งผลลัพธ์มันต่างกันชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ครับผม พอฟังแบบนี้แล้วข้อคิดสุดท้ายสำหรับคริสเตียนคืออะไรครับ
ก็คือถึงแม้ว่าเราจะได้รับการไถ่บาปโดยพระเยซูแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ โดยเฉพาะการกลับไปทำผิดในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันผิดอะค่ะ
อ๋อ คือไม่ใช่ว่าไถ่แล้วจะไม่มีผลอะไรตามมา
ใช่ค่ะ กฎแห่งผลของการกระทำหรือที่คำเทศนี้เรียกว่าพระพรกับคำสาปแช่งเนี่ย มันยังทำงานอยู่ เป็นเหมือนการเตือนสติว่าเมื่อเราได้รับพระพรได้อยู่ในฝั่งเกอริซิมแล้ว ก็อย่าประมาทจนเผลอเดินกลับไปทางเอบาลอีก
เข้าใจแล้วครับ สรุปก็คือคำเทศนานี้เน้นมากๆเรื่องความเชื่อมโยงโดยตรงเลย ระหว่างการเชื่อฟังพระเจ้ากับการได้รับพระพร และการไม่เชื่อฟัง แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในยุคนี้ก็อาจนำไปสู่ผลด้านลบ หรือคำสาปแช่งได้
ถูกต้องค่ะ และหัวใจสำคัญอีกอย่างก็คือ การเลือกที่จะวางใจในพระเจ้าให้มากกว่าการพึ่งพากำลังหรือสติปัญญาของตัวเอง ซึ่งมันจะส่งผลต่อประสบการณ์ชีวิตของเราจริง ๆ ว่าจะราบรื่นหรือจะติดขัด ต้องพยายามอย่างเหน็ดเหนื่อย
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆครับ ทีนี้คำถามทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิดกันต่อ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่า หลักการเรื่องผลของการกระทำที่มันชัดเจนขนาดนี้ ทางด้านบวกคือพระพร ด้านลบคือคำสาปแช่งเนี่ย ถ้าเราลองมองนอกกรอบความเชื่อทางศาสนาดูบ้าง มันจะส่งผลต่อวิธีที่เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวัน หรือมุมมองเรื่องความรับผิดชอบส่วนตัวของเราอย่างไงได้บ้างนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปขบคิดต่อเลยค่ะ วันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ